สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้ววันนี้น้าเอ้วมารับผู้โดยสารครับอยู่ที่บ้าน ตอนนี้กำลังรอคุณยายอยู่นะครับ แกกำลังเดินออกมาแล้วโอเคครับ ไปรับแกเลย วิ่งครับ
เออ
ครับผม
อ่ะ
ขอบคุณครับผม โอ้มีของแจกแถมด้วยใช่ไหมคุณยาย
อืม
โอ้ดีมากเลย
เป็นมี
เป็นไงบ้าง
ซื้อไปไหว้ลงเจง
อ๋อ วันนี้มีงานที่โรงเจ
ไม่มีบอกเขาชงอย่างเดียวไง
อ๋อครับ
ก็เลยไป
ครับ
ก็หยุดไปนานแล้วนี่
<laughs> โอ้ยคุณยายก็หยุดไปนาน
อืม
<laughs>
เลยเรา
เป็นไงฮะหยุดไป
ฮะ
เห็นเงียบไปเลยกลับต่างจังหวัดกลับใต้ปะ
ก็ก็ไม่ไปไหนอ่ะก็ไม่ให้ไปไหนไปใต้ก็ไปไม่ได้ปีใหม่ยายว่าจะไปก็ไปไม่ได้
เหรอ
เออ ไม่มีเลขตัวดีบ้างเลยเดี๋ยวนี้
ฮะ
หวยมีเปล่าจะซื้อ
ตัวดีเหรอครับ
เออ
มีฮะแต่มันไม่ถูก
ทำไมไม่ถูก
<laughs> มันมัน <laughs> ก็มันซื้อไม่ถูกเลยครับอาจารย์อาจารย์อาจจะให้ผิดนะครับผม <laughs> ตอนนี้ออกเกษตรนะครับ รถเยอะครับวันนี้วันพุธฮะ เพราะว่ารถทางตรงเขาก็ไม่ค่อยยอมนะฮะ เรามาทางไม่ใช่ทางหลัก
เรามาทางซอยอ่ะ
ครับ
ก็ต้องรอให้มันช่วงจังหวะเบาหน่อย
ครับ โอเคครับได้แล้วครับ ไปเลยครับตอนนี้มีเพื่อนหยุดให้แล้วครับ วึ่งเลย
ร้านอาหารก็ปิดหมดหมดเดี๋ยวนี้นั่นมันบอกว่าแอร์ยังรักของมันเลย
ครับ
ขนาดมีนั่นนะขนาดมีอะ
อ่า
ไออะไรที่ที่ดูอ่ะ
กล้องกล้องวงจรปิดคุณยาย
เออมีวงจรปิดมันยังเข้าไปลัก
ครับ มองเกษตรแล้วครับผม ตอนนี้ นี่ ลงอุโมงค์แล้วครับ อุโมงค์เราจะยิงเส้น งามวงวานนะครับ ไปเลี้ยวซ้ายติวานนท์แล้วก็ตรงไปนู่นเลยครับผม ออกวังบัวทองไปเลยครับผม ตอนนี้ผมจะไปเพชรเกษม หกสิบสามครับ <coughs> พาลูกค้าไปเพชรเกษมหกสิบสาม อืมขึ้นอุโมงค์มาแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นถนนงามวงวานครับ รถเริ่มชะลอฮะนครอินทร์นะครับตอนนี้ จริงๆนครอินทร์ไม่เคยติดนะครับผม
อืม
พอพูดถึงนะ
อ๋อคุยเนาะ
ครับนครอินทร์ไม่เคยติด วันนี้รู้สึกว่ามันเป็นข้างหน้ามันจะมีเหตุการณ์อะไรเดี๋ยวดูกันครับ
บีบแตรอะไรมันว่ารถสิบล้อรถ
รถไปลากไงเกิดอุบัติเหตุใช่จริงๆ
อืม
เกิดอุบัติเหตุครับข้างหน้าครับ เดี๋ยวค่อยดูกันว่าไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร เกิดอุบัติเหตุรถใหญ่ไหมแต่ดูรถลากแล้วน่าจะใหญ่ครับ โอ้เกิดอุบัติเหตุจริงๆครับนี่ นี่ครับ <laughs> เกิดอุบัติเหตุคุณยายไม่ได้ทำถนน
ชนรถน้ำ
อ่าใช่
ชนรถดูดซ่วม
<laughs> เออโอเคครับผมสรุปแล้วเกิดอุบัติเหตุครับผม <laughs> ตอนนี้ ออกกาญจนามาตรงเดอะมอลล์บางแค เลี้ยวขวาเข้าเพชรเกษมครับ นี่ตอนนี้ถนนเพชรเกษมแล้วครับผม ถนนเพชรเกษม จะมารถไฟฟ้าก็ได้ครับถึงเดอะมอลล์บางแคเลยฮะรถไฟฟ้านะครับ สะดวกสบายครับตอนนี้ ตอนนี้ก็จะเข้าเพชรเกษมหกสิบสามครับ ตรงนี้หกสิบเอ็ด ตอนนี้ก็หกสิบสามครับ ใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับผม อ่าถึงสถานที่แล้วครับนี่ เข้ามาสถานที่แล้ว โอเคครับผมเลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้วครับโรงเจ
สามโมงครึ่งเนาะ
ครับผมคุณยาย
ฝากน้ำไว้ข้างหน้าด้วยเผื่อรับคนเผื่อรับคนแล้วมันมาเอากินด้วย
เฮ้ยใครจะไปเอา
ไม่เอาวางนี่นะ
โอเคครับวางไว้เลยครับไม่เป็นไร ครับโอเคขอบคุณครับคุณยายเดี๋ยวผมมารับสามโมงครึ่ง
ให้ให้ เออ เออ
อ่าถูก
ให้ไว้ก่อนไม่ต้องไปวุ่นวาย
ติดแมสด้วยนะครับผมระวังตัวด้วย โอเคครับส่งเสร็จแล้วครับผม นี่ก็กำลัง ไปจอดรอ เพราะว่าคุณยายไปกลับครับผม ไปกลับก็ต้องไปรอแกสักประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับจะมารับแก นี่ก็จะไปหาพักผ่อนก่อนนะฮะ รอ เพราะว่าถ้าเข้าไปไม่กี่ชั่วโมงนี้เรารับผู้โดยสารต่อถ้าได้สายยาวๆมันก็มากลับมารับท่านไม่ทันครับ ก็ต้องไปหาที่พัก รอครับก็น่าจะแถวกาญจนาภิเษกนะครับ ไปหาทานอะไรกันก่อนครับโอเคครับผม ก็ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนครับผม